อะไรมากเนี่ยนะฮะคือเขาทำตัวเป็น แม่แม่งงแม่งานกันเลยทีเดียวหรือยังไงเนี่ยนะฮะเชิญครับ
กับผมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สอชนะครับจำเป็นต้องขออดออกกฎมาตรการนะครับกระชับพื้นที่ เราขอออกกฎเคอร์ฟิวเลยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดสอชไปใช่ไหมครับชิบหายสิครับแล้วทำไมไม่มีใครเตือนกันแล้ว ผมไม่ได้พูดเองนะครับมีผู้อยู่เบื้องหลังท่านนี้ก็คือน้องกิฟลูกสาวคุณตันนะครับก็จะกระซิบแล้วก็คุณตันก็จะโฟนอินมาจากทางญี่ปุ่นให้ผมพูดนะครับ เทคสอง กราบเรียนพี่น้องที่เคารพครับ เนื่องด้วยขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า สถานการณ์บ้านเมืองภายในประเทศของเราค่อนข้างระส่ำระสายนะครับ เกิดเหตุเขม่าวควันไฟไปในหลายหย่อมย่าน โดยเฉพาะย่านที่เป็นย่านช้อปปิ้งสำคัญต่างๆนะครับ กระผมในฐานะผู้อำนวยการสอช จำเป็นนะครับที่ต้องขอออกกฎมาตรการซึ่งจริงๆก็ไม่อยากจะทำนะครับแต่ว่าเมื่อโดนกดดันมากๆเข้าก็จะเป็นนะครับจะเป็นต้องขอกระชับพื้นที่ ในการช้อปปิ้ง เข้ามาเป็นปึกแผ่นเดียวกันนะครับโดยใช้พื้นที่ในซอยทองหล่อสิบต้องเน้นย้ำนะครับตรงนี้ว่าผมทำตามหลักการนะครับก็คือกระชับไม่ขอพื้นที่คืนนะครับกระชับและก็ให้พื้นที่ ซึ่งเราจะต้องขอออกกฎเคอร์ฟิวของเราเองนะครับเที่ยงวันถึงสามทุ่มไม่อยากให้อยู่บ้านนะครับให้ท่านออกมาอยู่ที่นี่มาช้อปปิ้งนะครับมาใช้จ่ายเงินของท่านเพราะว่ายังมีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่ต้องการเงินจากท่านอยู่ในช่วงนี้นะครับ เราจะเริ่มมาตรการจาก เบา เราเอาหนักเลยนะครับหนักไปหาเบานะครับเราจะเริ่มช็อปกันตั้งแต่เที่ยงวันแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับแล้วก็ไปเลิกเอาชิวๆสักประมาณสามทุ่ม และเราขอยืนยันเลยว่า เราไม่ปรองดองกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะมาต่อต้านด้วยรูปแบบใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแดด หรืออย่างเมื่อวานวันแรกนะครับมาเป็นฝนหนึ่งหา หรือจะมีปัญหารถติดตั้งแต่ปากซอยทองหล่ออันนี้เราบอกเลยครับเราไม่ถอนแน่นอนไม่ถอนไม่ยุบไม่ปรองดองนะครับเพราะว่า เรามาอย่างถูกต้อง เรามาอย่างถูกต้องตามขนองของธรรมนะครับเพราะพื้นนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เจ้าของเขาให้มาใช้ฟรี เราไม่ย้ายไม่ยุบนะครับ เราจะตรึงพื้นที่อย่างนี้ไปสิบวันนะครับจนถึงวันที่หกมิถุนายน และผมอยากจะขอ กล่าวออกจากใจ เลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสีใดสีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่สีเหลืองสีแดงสีเขียวสีม่วงสีน้ำเงินหรือหลากสี เรื่องนี้เป็นเรื่องของสีเดียวเท่านั้นของคนไทยเราทุกคนคือ สีทนได้ครับ สีทนได้ครับช่วงนี้ เราทนมาหลายสถานการณ์นะครับไม่ว่าเมื่อปีที่ผ่านๆมาก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้น เราก็ทนและเราก็ช่วยกันให้กำลังใจกันจนฝ่าฟันมาได้ และครั้งนี้สีก็จะทนต่อไปนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับพี่น้องชาวไทยที่รัก ทำในส่วนที่ตัวเองทำได้ ใครมีเงินช่วงนี้อย่าเก็บไว้นะครับเอาออกมาใช้ ก็ขอทุกท่านเข้าสู่การช้อปปิ้งฉุกเฉินอย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่เรื่องสองมาตรฐานนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับอำมาตย์หรือว่าพระอย่างเดียวอันนี้ทุกชนชั้นมีให้เลือกหมดชอบแบบไหนแปลแบบนั้นนะครับ
และไพร่ ใช่ครับ และอย่างเสื้อนะครับที่โดนคาบเขม่าไป
เสื้อคาบเขม่านะครับตอนแรกพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ้โหจะขายได้เลยครับพี่มันมีกลิ่นด้วยคนจะรังเกียจหรือเปล่าเมื่อวานได้รับความนิยมอย่างมากนะครับถ้าเป็นพระนี่ถือว่าพิมพ์รุ่นแรกรุ่นเขม่าดินปืนนะครับ
โอ้โห ฮิตมาก ครับ
ใครที่มีกลิ่นยางด้วยนะกลิ่นยางนอกรถยนต์นี่ราคานี่พุ่งไปถึงตัว
โอ้โห
สามสี่ร้อย บาทจากราคาต้นทุนเนี่ย
รุ่นนี้ Limited Edition
ร้อยร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็เรามีทุกอย่างแล้วพื้นที่
พื้นที่เราก็มีให้
อากาศที่ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้า
ลูกค้าก็มี
ลูกค้านะครับขาดอย่างเดียวนะคือการช็อป
นะครับ ใช่ครับใช้เงินกันเข้าไปนะครับอย่างที่เราบอกกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ส่วนใหญ่ก็จะมาเนี่ยนะครับมาถ่ายรูปแล้วก็
ครับพี่ ครับ
กลับบ้าน
ครับ
ถึงแม้ว่าจะโดนแดกดันไปก็ไม่มีใครย่อท้อซึ่งจริงๆแล้วนะไม่ซื้อยังไม่เป็นไรเลยนะครับ
ครับพี่
คือคุณต้องไปคุยกับแม่ค้าพ่อค้าจะรู้สึกเลยครับเขารู้สึกว่า
ครับ
มีเพื่อนนะครับ รู้สึกว่าในขณะที่ตัวเองประสบ
ชะตากรรมครับ
ปัญหาชะตากรรมภัยพิบัติต่างๆนะครับยังมีเพื่อนคนไทยด้วยกันนะครับอยู่เคียงข้าง
ครับ
คืออ่ะเป็นเราไม่ได้ขายของอยู่บ้านมาตั้งนานจริงๆก็อยากจะคุยกับใครสักคนอยากจะแชร์ประสบการณ์อยากจะได้รับกำลังใจนะครับ
ครับ
แค่มาเดินช็อปแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ่าย
นะ
นี่ฮะ ท่านผู้ชมฮะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของสอชที่ทองหล่อ
คือบางคนจะไปช้อปปิ้งแต่บางคนก็ตั้งใจจะไปดูตรงนี้เลยนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานอีกส่วนหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับทันทีที่นายกรัฐมนตรีตัดสิน